แม่ตอนนี้ลูก7เดือนนะคะเป็นฝ้าขาวที่ลิ้นแล้วก็กระพุ้งแก้มคุณแม่ค่ะให้น้องกินนมแม่จากเต้านะคะไปหาหมอนะคะมาหลายรอบแล้วแม่หมอบอกว่าก็ให้ยามากินนะคะกินจนหมดนะคะเราเช็ดลิ้นเช็ดกระพุ้งแก้มนะคะด้วยน้ำอุ่นนะคะทุกครั้งหลังทานนมฝ้าก็ไม่หายสักทีนะคะต้องทำยังไงสามารถใช้ยาม่วงได้ไหมรบกวนแม่โบช่วยแนะนำวิธีรักษาให้น้องหน่อย
ก่อนดูคลิปนะคะ กดติดตามกดหัวใจ กดไลค์ กดแชร์ให้กับช่อง YouTube Nurse Kids นะคะ เพจแม่โบพยาบาลนมแม่และเด็กหญิงตั้งครรภ์หลังคลอด แล้วก็ TikTok โบ Nurse Kids นะ กดแล้วเราไปฟังพร้อมกันเลยค่ะ ไปเลย
จะต้องบอกว่ายาม่วงนะคะเนาะหรือว่า gentian violet ป่ะภาษาแบบทางการแพทย์นะต้องบอกว่าฝ้าขาวเนี่ยค่ะณตอนนี้เราไม่ได้ใช้ยาม่วงแล้วมันไม่เป็นอะไรที่แบบนิยมแล้วเราก็เลยไม่ได้ใช้ยาม่วงอะไรแล้วนะคะเพราะฉะนั้นคือจะต้องบอกก่อนว่าในส่วนของฝ้าขาวก็มีทั้งปกติกับผิดปกติแต่ของคุณแม่น่าจะเป็นในส่วนของการที่แบบผิดปกติก็คืออาจจะคิดถึงว่าเป็นเชื้อราไหมคุณหมอก็เลยมีการให้กินยาหรือเปล่าแล้วก็มีการแบบเช็ดทำความสะอาดคือถ้าสมมติว่าเช็ดทำความสะอาดแล้วมันไม่ดีขึ้นนะคะแม่โบแนะนำว่ากลับไปหาคุณหมออีกครั้งหนึ่งเนาะอาจจะต้องมีการพิจารณาจ่ายยาต่อเนื่องไหมนะคะเนาะโดยทั่วไปถ้าฝ้าขาวนะคะถ้าเป็นปกติเนี่ยค่ะคือจะต้องเจอได้นะไม่ใช่ว่าแบบโอ้ยลูกฉันกินนมแม่ ฝ้าขาวเจอได้ถ้าฝ้าขาวปกติคือจะเจอที่กลางลิ้นนะคะจะไม่เจอที่เหงือกกับพุ้งแก้มไม่เจอที่อื่นเลยจะเจอแค่กลางลิ้นส่วนถ้าเด็กอะที่กินนมผงนะคะจะเจอว่ามีความที่แบบฝ้าขาวเยอะกว่าเด็กที่กินนมแม่นะคะเพราะมันจะมีความที่แบบขาวติดลิ้นนะคะก็เช่นเดียวกันนะคะเนาะก็ใช้นะคะผ้าก๊อซนะคะหรือว่าผ้าสะอาดนะคะชุบน้ำต้มสุกนะคะหรือว่าน้ำเกลือก็ได้นะคะเช็ดเช้าเย็นเช้าเย็นหรือว่าเช็ดได้บ่อยครั้งได้นะคะในส่วนของตรงนี้นะคะประมาณนั้น